น้องนุ่มฟูของเราเข้ามาแล้วนะครับ เอาละทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยเหมือนตอนตัวเซโต้เลยแล้วกันเนาะว่า main แล้วก็ sup แล้วก็เหรียญเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง แต่ก่อนหน้านั้นผมขอสรุปเลยดีกว่า ตัวยามาโตะหลักๆเนี่ยที่มันแพ้ก็คือ หนึ่ง แชงครับ สอง นิกะเนี่ยยังมีวงเล็บ เพราะมันอยู่ที่คุณใส่เส้นเหรียญอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าหากนิกะเพิ่ม def เต็มแล้วนะ มันก็จะตกอีหลอบเดียวกับโซโลอ่ะตีไม่เข้านะครับ แต่ถ้าเลื่อนต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือฆ่าได้ทุกกรณี เพราะว่ามันติดสถานะได้ นั่นเอง เอาหลักๆคือแพ้แชงอะแหละ หลักๆเลย มันไม่เหมือนคิดรอนะว่าที่คิดรอยังมีจังหวะในการฆ่าใช่ไหม อันนี้คือแบบไม่มีเลยอ่ะ คือมันเหมือนลูฟี่อ่ะ ฟี่เสื้อเหลืองอ่ะ เป๊ะๆเลยอ่ะ คือแพ้แชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ณปัจจุบันเนี่ยแชง โดนลบเยอะมากๆนะครับ ไอ้ลบสถานะฮาคิมันนั่นแหละ ดังนั้นหมายความว่าตัวเนี้ยกลับมาเล่นได้ไหมคำตอบก็คือใช่ แต่ถามว่ามันก็ไม่ได้แบบ เล่นได้ แต่ก็ไม่ได้สบาย <laughs> เออเรียกอย่างนี้ดีกว่า แต่ณแผ่ปัจจุบันเนี่ยเจอคิงเยอะเจออะไรเยอะมันก็พอเล่นได้แหละ พอเล่นได้มันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรขนาดนั้นก็เหมือน legend ตัวนึงอ่ะ ผมมองอย่างนี้ มันคือ legend ตัวนึงแต่ว่ามีติด ไอ ดี มันดีอยู่แล้ว แต่ปัญหาก็คือว่ามันจะการันตีโดยคุณต้องใช้ สองพันห้าร้อย เพชร และปัญหามากกว่านั้นอีกนะครับ ไอ้ สองพันห้าร้อย เพชรนี่คือการันตีแล้วนะ ปัญหามากกว่านั้นเนี่ย อ่ะเออเดี๋ยวสรุปก่อน อันเนี้ยสองร้อยห้าสิบต่อรอบมันได้หกนะครับ ได้หกนะ ครบหกสิบเนี่ย ไอ้รอบที่ห้าเนี่ยหกสิบก็คือสิบรอบนั่นแหละ ก็คือสุ่มวันนี้สิบรอบคือ สองพันห้าร้อย นะ อันนี้เรื่องเรื่องการันตีก่อน อ่าอ่ะผมลืมเลย อ่ะโอเคช่างมัน ทีนี้เดี๋ยวเรามาถามว่าควรสุ่มหรือไม่ควรสุ่ม ผมก็จะบอกว่ามีติด ไอ ดี ยังไงมันก็ดี แต่ประเด็นคือคนสุ่มหลังๆมักซวย ไม่เข้าใจว่าทำไมเกมคิดแบบนี้ ผมส่วนตัวก่อนว่าผมไม่ ไม่โอเค เหตุผลเป็นตรงนี้ ตอนที่ผมสุ่มเนี่ย ตัวเนี้ยมันเป็นบัตรดำ โอเคไหม มันเป็นตู้บัตรดำเว้ย ดังนั้นหมายความว่าคุณสุ่มสัก สองพัน กว่าเพชรเนี่ย หรือถ้าเพชรไม่พอคุณก็ยังสามารถเติมบัตรแดงได้ โอเคปะ บัตรแดงสักสี่ใบอะไรเงี้ย งงไหม แล้วก็อาจจะอีกสักห้าร้อยเพชร เพราะหนึ่งใบเท่ากับห้าร้อยเพชรใช่ปะ สี่ใบกับอีกห้าร้อยเพชรอ่ะ มันก็ได้การันตีตรงนี้แล้วไง ประเด็นคืออันนี้แม่งไม่มีเลย แล้วถ้าใครที่ไม่มีเพชรเลยอ่ะ โอ้โห แม่งแบบ จี๊ดใจอ่ะ ผมเลยอยากสรุปแบบนี้ว่าตัวมันไม่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีและเล่นไม่ได้หรอก แต่ทีเนี้ยมันติดที่ว่าเพชรคุณพอหรือเปล่า ถ้าเพชรไม่พอการันตีแล้วคุณต้องมาสุ่มบัตรแดงอย่างเงี้ยผมไม่แนะนำทุกกรณีเลยนะ มัน rate อะมันดี อย่างก่อนหน้านี้ผมก็สุ่มตู้บัตรทองของบุ๊กไปอ่ะสามร้อยบาทอ่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ออกนะเว้ย อันนี้ก็ใช่ว่าจะออกนะ โอเคป่ะ สี่ใบก็เหมือน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนที่ผมสุ่มอ่ะ สรุปบุ๊กออกปะล่ะ ไม่ออกมันก็เหมือนกัน ผมเลยมองว่า ไม่ค่อยแนะนำส่วนตัวนะ ไม่แนะนำเลยอะครับ เออ ยกเว้นว่าคุณมี สองพันห้าร้อย เพชร ถ้าสุ่มๆเลย แต่ถ้าไม่พอไม่อยากให้สุ่มนะ อันนี้ชัดตรงนี้ก่อน มาพูดเยอะละ เดี๋ยวเรามาคุยถึงตัวยามาโตะบ้างว่า main เนี่ย คุยกันตามตรงว่า main หลักๆบอกแล้วว่าแพ้แชงนะครับแล้วก็เซตเหรียญมีสองเซตแต่เดี๋ยวเราค่อยว่ากันเอาเรื่อง sup กับเหรียญก่อนดีกว่าเรื่อง sup เนี่ยตัวนี้มันเป็นโซออนดังนั้น sup ทำได้อยู่แล้วอันนี้ sup ทำได้แน่นอนนะครับเรื่อง sup ตัดออกถ้าใครทำ sup โซออนคือได้จบ ตรงนี้ตัดออกนะครับ อันดับต่อมาก็คือในส่วนของเหรียญซึ่งเหรียญของน้องเนี่ยก็ไม่ได้ดีเหมือนสายวิ่งนั่นแหละยามาโตะวิ่งยามาโตะหมัดเหมือนกันเลยครับ เหรียญไม่ได้ดีกว่ากันเลยครับมันมันไม่ได้ต่างกันเลยอ่ะ มันเป็นอย่างนี้เหมือนเหมือนเลยครับอ่าเดี๋ยวไปที่ตัวยามาโตะนะครับ เห็นปะมันไม่มีอะไรดีเลยครับสำหรับตัวนี้นะดังนั้นเหรียญข้ามไม่ต้องสนใจเนาะ แล้วก็ในส่วนของ main เนี่ยอ่ะผมมาคุยตรงนี้เลย หลักๆของยามาโตะเนี่ย คือเราต้องดูตามแผนที่นี้เดี๋ยวมันจะมีคนถามอยู่สองเซต เอาเหรียญขึ้นแป๊บ เหรียญมีสองเซตนะครับที่ก่อนหน้านี้ผมเคยบอกไปเนาะเซตแรกคือเป็นสายแนวโจมตีก็คือใครใส่แบบเป็นพวกสามฟี่เลดล็อกอย่างเงี้ย อ่าสามฟี่เลดล็อกอย่างเงี้ย คุณก็ใส่โจมตีไปเลยโอเคป่ะโจมตีเกาะโจมตีสี่เลือดสี่เกาะหนึ่ง ดีกว่าดีกว่านะหรือว่าจะเอาเป็นเกาะก็ได้ก็แล้วแต่แล้วกันหรือจะเอาเป็นเลือดสามเกาะสองก็ได้หมดได้หมดเพราะว่าเลือดมันตกประมาณ สามหมื่น ถ้าเลือดหนึ่งร้อยนะครับ เกาะจะอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน ซึ่งเยอะพอสมควรเนาะแล้วก็อีกเซตหนึ่งเนี่ยคือเหรียญริมหรือเรือแมรี่อันไหนก็ได้เรือแมรี่หรือริมก็ได้เหตุผลเพราะว่า ทุกครั้งที่โจมตีธรรมดาทุกครั้งที่โจมตีธรรมดานะครับมันจะย่น skill สองโดยทันที สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะย่นสามและประเด็นเนี่ยเราใส่สามเหรียญก็คือเก้าหมายความว่าตีหนึ่งทียังไงแม่งก็น่าจะลดอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า โดยเฉลี่ยโดยเฉลี่ยนะเปอร์เซ็นต์นะผมนับเป็นเปอร์เซ็นต์นะเช่นยามาโตะตีครั้งที่หนึ่งอ่ะมันตีสามฮิตเว้ยคุณสามารถตีครั้งที่หนึ่งอ่ะสี่รอบได้ครบสี่รอบอีกฝ่ายจะล้มหรือหนึ่ง หนึ่ง สอง สามหรือไม่ก็หนึ่ง สี่รอบเลยทีนี้มันอยู่ที่จังหวะว่าคุณต้องการ skill สองไวๆไหมเช่นสมมุติใช้ไปแล้วอยากให้มัน cooldown ไวๆก็ตีหนึ่งอย่างเดียวเลยหนึ่งอย่างเดียวเพราะทีเดียวมันสิบสองฮิตถูกป่ะทีนี้เราลองหัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะนะสิบสองฮิตคุณลองคูณสามเหรียญเนี่ยมันคือเก้าใช่ไหม เอ่อสิบสองฮิตมีโอกาสที่มันจะลดทีนึงคือเก้าก็หรือตีเฉลี่ยก็ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือย่นมาไวสักยี่สิบ ยี่สิบวิได้เลยอ่ะแค่แค่หนึ่งชุดนะแค่หนึ่งชุดอันนี้คือยังไม่รวมกับว่าถ้าหากมันติดสถานะกัดกร่อนเมื่อไหร่ นะครับสถานะของตัวน้องเนี่ยมันก็จะได้เพิ่มมาอีกนะครับ อ่าตรงนี้ตรงนี้ได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือการันตีเลยถ้าใครที่ติดอยู่แล้วครับได้แน่ๆนะครับส่วนใครที่ไม่ติด ก็คือจะไปได้ในส่วนของเหรียญตรงนี้ช่วยดังนั้นเหรียญอ่ะมันเลยมีเป็นสองเซตอย่างที่ผมบอกนะครับเอาละทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยว่าไอเซตเหรียญเนี่ยต้องบอกกันตามตรงครับว่าแต่ก่อนเนี่ยผมมองว่าเซตนี้ดี แต่ก่อน เพราะแต่ก่อนตอนที่มันมาเนี่ยนิกะยังไม่มาถูกไหมครับพอนิกะยังไม่มาเนี่ยพอใส่เซตนี้มันสามารถยื้อแชงได้สักระยะหนึ่งไอตอนที่เจอแชงก็ตีบวกกลับเลยงงปะแชงมาคือไม่ต้องหนีเพราะหนีมันไม่รอด ตีสวนแม่งเลยครับตีสวนเพื่อที่ว่าเราจะได้มี skill สองอ่ะ cooldown กลับมาไว แค่นั้นเองพอไวปุ๊บพอเรา skill สองใหม่มันก็จะยื้อเวลาได้ อันนี้คือเป็นตัวเลี้ยง skill นะครับซึ่งตอนยุคแชงผมจะบอกว่าใส่เซตนี้ดีกว่า แต่ว่าพอมายุคปัจจุบันตอนเนี้ยผมจะบอกว่าเอ้ยเซตสามฟรีได้ล็อกอาจจะดีกว่าเหตุผลเป็นดังนี้ หนึ่งแชงอ่ะโดนนิกะโดนโอ้ยโดนคิงโดนโอ้แม่งเยอะจัดเลยอ่ะโดนลบสถานะฮาคิอ่ะมันโดนลบง่ายใช่ไหม พอแชงไม่มีฮาคิถามว่าแชงสู้ยามาโตะได้ไหมคำตอบคือไม่เพราะว่าเรามีเพื่อนในการลบให้อยู่แล้วโอเคป่ะเรามีเพื่อนลบให้อยู่แล้วอ่ะดังนั้นก็ไม่ต้องสนใจมากขนาดเซตโต้ว่าโดนลบยากกว่าแม่งยังโดนลบเลยแชงไม่รอดนะครับแชงก็โดนนะแล้วทีเนี้ยทำไมให้ใส่เน้นเซตนี้คือเน้นโจมตีไปเลย ไม่ไม่เอาเซตนี้ก็ได้นะเซตอื่นก็ได้ สาม โอ อาร์ หรือว่าจะเอาเป็นเอ่อสามแชงค่าเสร็จย่น skill หนึ่งสองก็ได้ เอ่อสามสามแชงกูไปไหนวะ เอ่อ อ้าว เฮ้ยผมเลื่อนเลยวะวะ เอ๊ะหรือผมเอาเหรียญออกเออสามสามแชงเออโทษทีเนี่ยหรือเอาไปสามแชงก็ได้โดยเปลี่ยนเหรียญออกสักเหรียญนึงอะไรเงี้ยไอไอเหรียญซัดปิวเนี่ยเพราะยามาโตะมันไม่มีซัดปิวใช่ไหมหรือว่าถ้าใครทำโยกแบบเนี้ยอยู่แล้วก็จะใส่ก็ใส่ก็ไม่ได้ว่ากันจะใส่ก็ได้เพราะค่าเสร็จก็โยน skill หนึ่งกับสอง ก็ได้ก็ได้นะครับคือแล้วแต่เลยอะผมสรุปเลยว่าใส่แนวสายหมัดโจมตีไปเลยตีสี่เลือดสี่ก่อนหนึ่งไปเลยถ้านะ patch นี้นะ แต่ย้ำอีกทีว่าถ้าหากมันกลับไป patch ที่กันสถานะหมดเลยอีกมันก็อาจจะไม่เหมาะเนาะโอเคมาทีนี้เดี๋ยวผมบอกก่อนว่าทำไมเซต เนี้ยถึงเหมาะกว่าเหรียญริมเหตุผลเป็นดังนี้เมื่อกี้ผมอธิบายไปแล้วว่าตอนยุคแชงเนี่ย แม่งกันสถานะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วตัวลบสถานะมันอะ ตอนนั้นนะตอนนั้น มีแค่บุ๊ก แม่ใหญ่ ไคโด คิงอ่าคิงวิ่งมีแค่นี้มีแค่นี้แต่ตอนนี้มันไม่ใช่เว้ยตอนนี้เข้าเกมแม่งเจอนิกะโคตรเยอะเลยถูกป่ะแล้วทีเนี้ยถ้าหากคุณไม่ใส่โจมตีสี่ผมบอกเลยครับตีนิกะแม่งไม่เข้าเลยว่ะตียังไงแม่งก็ไม่เข้าแต่พอมีนิกะมาเนี่ยถ้าคุณใส่เซตนี้อย่างน้อยอ่ะตีหนึ่งชุดจะลดอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่พัน วงเล็บว่า ยังไม่ได้เพิ่ม stack นะ ถ้าเพิ่มแล้วก็จบนะครับแต่ถ้าไม่เพิ่มอ่ะบวกได้นะเจอเจอกันหนึ่งหนึ่งอ่ะ บวกได้เลยคือมากัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากันอ่ะเออตีสวนแม่งเลยยกเว้นว่าเขาทำให้เราเกาะแตกอะไรก็แต่ลำบากกว่าไหมใช่ลำบากกว่าอันนี้ก็ต้องยอมรับแต่ไม่ได้หมายความว่าตีไม่เข้านะครับ คนละเรื่องนะมันตีเข้านะแต่วงเล็บว่าคุณต้องใส่โจมตีสี่เดี๋ยวมีคนถามอ้าวแล้วถ้าไม่ไม่ใส่โจมตีสี่ผมก็จะบอกว่าเล่นลำบาก patch นี้นะเล่นลำบากเพราะมันไม่เหมือน patch แชงล้วนๆอ่ะ patch แชงล้วนๆคือเราเราจะต้องยื้อยังไงก็ได้อ่ะเพื่อเพื่อให้ skill สองเราเรามาใหม่อ่ะมันมันเป็นอย่างนั้นแต่ patch นี้มันไม่ใช่ก็อย่างที่ผมผมบอกอ่ะถ้าแชงไม่มีฮาคิหมายความว่ามันก็โดนกัดก่อนได้พอคุณตีมันน่ะ skill สองแม่งก็กลับมาอยู่ดีหรือ มีกรณีนึงว่าเอ้ยถ้าใส่เซตนี้ไปแล้วอ่ะทำไงดีผมก็ต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะไม่เหมาะเพราะ ยุคนี้นิกะเยอะคลองเลยแชงเนี่ยไม่ใช่เจอทุกเกม ชัดปะไม่แชงเกมแบบสิบเกมเจอสัก สองสาม เกมอ่ะแต่นิกะสิบเกมกูเจอทุกเกมเลยอ่ะจะไม่เจอแค่เกมเดียวปะหรือเจอหมดเลยคือมันเก้าในสิบอ่ะมันเจอเยอะมากอ่ะผมเลยบอก เอาเผื่อนิกะเถอะอันนี้คือคำตอบที่ให้ได้นะครับดังนั้นก็ถ้าใครอยากจะเล่นยามาโตะเอาว่านะ patch นี้นะเพราะว่าเราต้องดูกันเป็น patch ๆนะครับเออ patch นี้ก็เป็นอย่างเงี้ย patch หน้าเป็นยังไงต่อไม่ได้แต่ patch นี้เล่นแบบนี้ไปดีกว่าแล้วก็เมื่อกี้ผมได้เอาลงไปลองเล่นมาละทั้งเซตนี้เนาะแล้วก็เซตถึก ถามว่าเซตถึกเนี่ย มันทำอะไรนิกะไม่ได้เลยนะแล้วแม่งคือผมลองบวกกับนิกะเลยแหละแล้วมันไม่ไหวจริงๆว่ะแต่พอมาใส่เซตโจมตีอันนี้คือเวลยังไม่ร้อยนะ สามช่องเนี่ยไอ้สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สามช่องเนี่ยอย่างน้อยก็ตีลดหลักพันอะตีหลักพันสามชุดก็ตกประมาณสัก เอ่อสามสี่พันได้อะอันนี้คือ stack ไม่เต็มนะแต่ stack เต็มก็ไม่ต่างกับโซโลหรอกโซโลตีตียังหลักหน่วยเลยไอ้นี่มันก็ไม่เหลือมันเหมือนกันนั่นแหละแม่งไม่ต่างกันหรอกโอเคนะอ่ะก็น่าจะจบไปดังนี้สรุปคือมีติด ไอ ดี ดีคำถามตอนนี้คือมีเพชรหรือเปล่าถ้าเพชรไม่พอ สองพันห้าร้อย คำแนะนำคืออย่าสุ่ม แต่ถ้าเพชรพอ จะสุ่มก็ไม่ผิดโอเคไหมเพราะถ้าคุณสุ่มเนี่ยคุณก็จะได้การันตีตรงนี้ไปด้วยทันทีนะไอ้บัตรดำเนี่ยถือว่าได้ฟรีๆไปที่เหลือก็ลองคำนวณดูแล้วกันนะครับผมและตอนนี้ผมก็ได้สร้างอีกช่องหนึ่งขึ้นมาแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description ส่วนช่องนี้จะเป็นเกี่ยวกับในการเล่นล้วนๆแบบไม่มีการพูดคุยคือ gameplay ล้วนๆนั่นเองหากใครต้องการที่จะเห็นผมเล่นตัวละครไหนเล่นตัวอะไรสามารถขอได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลงที่ช่องนู้นให้ขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม